นางสาวกนกวรรณ ดวงคำ รหัสนักศึกษา หกหกสามสี่ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปด วิชา การคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม นำเสนอ อาจารย์ สราวุธ เอี่ยมสะอาด Glass Boat Seafood รูปแบบภายนอกร้าน ลักษณะเป็นเรือดำน้ำใต้ท้องทะเล มีสีสันที่สบายตา เปรียบเสมือนได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ในท้องทะเล โซนภายในร้านอาหาร รูปแบบภายในร้าน จัดเป็นสไตล์วิวใต้ท้องทะเล ทำในรูปแบบสามมิติ เสมือนลูกค้าได้อยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆ ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อลูกค้าเข้ามาภายในร้านอาหาร หนึ่ง จะมีพนักงานสอบถามว่ามากี่ท่าน เพื่อที่จะจัดโต๊ะที่นั่งตามโซน สอง และมีพนักงานคอยแนะนำวิธีและขั้นตอนการใช้บริการของทางร้าน สาม ทุกโต๊ะอาหารจะทีแท็บเล็ตประจำโต๊ะ เพื่อให้ลูกค้าเลือกเมนูและเลือกระหว่างลูกค้าทำอาหารเอง หรือให้เชฟทางร้านเป็นคนทำ กรณีที่ลูกค้าเลือกวิธีทำอาหารเอง ระบบเมนูจะถูกส่งไปทางห้องครัว เพื่อให้ทางห้องครัวได้จัดเตรียมวัตถุดิบไว้สำหรับลูกค้า สี่ หลังจากพนักงานทางห้องครัวเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานก็จะเรียกลูกค้าผ่านแท็บเล็ตประจำโต๊ะ และหน้าห้องครัวจะมีจอ แอล อี ดี แสดงหมายเลขโต๊ะ เพื่อเชิญให้ลูกค้าเข้าไปทำอาหาร ห้า จะมีพนักงานประจำห้องครัวคอยแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติให้กับลูกค้า Welcome customers. Customers view the menu on the tablet. ตัวอย่าง เมนูอาหาร ข้าวแห้งทะเล ฟองเต้าหู้คั่วทะเล ปูจ๋า Order food to the kitchen. Recommend cooking. Cook by อุปกรณ์เครื่องครัว Smart Kitchen เป็นครัวอัจฉริยะแบบครบวงจร ครบเครื่องเรื่อง Smart Kitchen หนึ่ง ฝังระบบ เอ ไอ Chip ในอุปกรณ์เครื่องครัวทุกประเภท สอง ลิสต์เมนูที่ลูกค้าสั่งลงในอุปกรณ์เครื่องครัว สาม ระบบ เอ ไอ ของอุปกรณ์ที่ได้รับการเชื่อมต่อจะพูดและบอกวิธีปรุงวัตถุดิบให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าปฏิบัติตาม Glass Boat Seafood แตกต่างจากร้านอาหารในปัจจุบันอย่างไร หนึ่ง หน้าห้องครัวจะมีจอ แอล อี ดี แสดงหมายเลขโต๊ะ เพื่อเชิญให้ลูกค้าเข้าไปทำอาหาร สอง จะมีพนักงานประจำห้องครัวคอยแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติให้กับลูกค้า สาม ฝังระบบ เอ ไอ Chip ในอุปกรณ์เครื่องครัวทุกประเภท สี่ ลิสต์เมนูที่ลูกค้าสั่งลงในอุปกรณ์เครื่องครัว ห้า ระบบ เอ ไอ ของอุปกรณ์ที่ได้รับการเชื่อมต่อจะพูดและบอกวิธีปรุงวัตถุดิบให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าปฏิบัติตาม เจ็ด เทคนิคในบทเรียน หนึ่ง การคิดย้อนกลับ reverse thinking ปกติร้านอาหารจะมีเชฟทำอาหารให้ แต่แนวคิดนี้ให้ลูกค้าทำเองโดยมี เอ ไอ เป็นตัวช่วย สอง การเชื่อมโยง combination ผสานเทคโนโลยี เอ ไอ แอล อี ดี Q System และแนวคิด ดี ไอ วาย Cooking สาม การเปลี่ยนมุมมอง Perspective Shift ปรับบทบาทลูกค้าจากผู้รับบริการเป็นผู้สร้างสรรค์อาหารเอง สี่ การระดมสมอง Brainstorming คิดไอเดียใหม่ที่ยังไม่มีในตลาด ห้า การปรับเปลี่ยน Modification ปรับประสบการณ์ทานอาหารให้เป็นแบบ Interactive หก การขยายความคิด Exaggeration เพิ่มมิติการมีส่วนร่วมของลูกค้า เจ็ด การสร้างสิ่งใหม่ Originality นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อสร้างประสบการณ์แปลกใหม่